สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ วันนี้มีเรื่องที่แบบต้องบอกว่าฮือฮาสุดๆ ในโลกออนไลน์เลยค่ะ ปรากฏการไลฟ์สด TikTokShop ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ โห ตัวเลขวันเดียวยอดขาย 100 ล้านบาท คือแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย
ครับผม100 ล้านในวันเดียว ไม่ธรรมดาเลยครับ
แล้วพอดูยอดรวมๆนะคะ ตั้งแต่ 9 ถึง 13 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย326.9 ล้านบาท
โห
ใช่ค่ะ มันแบบเห็นชัดเลยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ มันต้องมีอะไรมีกลยุทธ์อะไรอยู่เบื้องหลังแน่ ๆ เลยค่ะ ซึ่งวันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาลองแกะรอยกันดูนะคะ จากข้อมูลที่คุณเจนนี่เขาแชร์ไว้ 10 ข้อในรายการโหนกระแสค่ะ เราจะมาสกัดบทเรียนกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะเผื่อเป็นแนวทางให้คนที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้ยุคนี้ค่ะ
ครับ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับสำหรับการตลาดดิจิทัลยุคนี้ โดยเฉพาะเรื่อง Live Commerce บนโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok เนี่ยกำลังมาแรงมาก ๆ การที่คุณเจนนี่ทำยอดได้ขนาดนี้มันบอกอะไรเราเยอะเลยครับ เกี่ยวกับพลังของแพลตฟอร์ม แล้วก็กลยุทธ์ที่เขาใช้ด้วยครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกเลยนะคะที่คุณเจนนี่เขาเน้นมาก ๆ คือความเรียลค่ะ เขาบอกว่าบน TikTok เนี่ยไลฟ์แบบบ้าน ๆ เลย ใช้มือถือเครื่องเดียวพอ ไม่ต้อง production หรูหราอลังการอะไรมากมาย กลับได้ผลดีกว่าซะงั้นค่ะ ได้ engagement ดีกว่า
อ๋อครับครับ อันนี้น่าสนใจมากนะ มันสะท้อนธรรมชาติของ TikTok เลยครับ ที่เน้นความสด ความจริง ความเป็นกันเอง คือคอนเทนต์ที่ดูเข้าถึงง่ายๆ ไม่ต้องปรุงแต่งมากไปเนี่ยมันมักจะเชื่อมกับคนดูได้ดีกว่าจริง ๆ ครับ เหมือนเพื่อนมาคุย มาแนะนำของให้ฟัง ไม่ใช่แบบมาขายจ๋า
เหมือนลดกำแพงลงนะคะ
ๆ ใช่ครับ ใช่เลย ลดกำแพงทำให้รู้สึกเข้าถึงได้ง่ายกว่า
แต่ว่าความเรียลเนี่ย มันก็ต้องมีขอบเขตเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะเหมือนเคยได้ยินว่าไลฟ์คุณเจนนี่เองก็เคยโดนแบนเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก เชื่อมไปข้อ 5 เลยคือ ต้องใส่ใจเรื่องกฎของแพลตฟอร์มเสมอ คือไม่ว่าเราจะไลฟ์ real แค่ไหน ดังแค่ไหนนะ แต่ถ้าเผลอพูดคำต้องห้าม หรือทำอะไรผิดกฎ TikTok เนี่ยโดนแน่ครับ อาจจะโดนลดการมองเห็น หรือหนักๆก็โดนแบนไลฟ์ไปเลย เป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญมากๆครับ บางทีไลฟ์เพลินๆอาจจะลืมไปได้
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือต้องจริงใจด้วย แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบกติกาเขาด้วย ทีนี้นอกจากความเรียวแล้วนะคะ อีกอย่างที่แบบ โห โดดเด่นมากเลยคือการสร้างโอกาสในการขายขึ้นมาเองเลยค่ะ ปกติเราจะรอพวกแคมเปญใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ 11.11 อะไรแบบนี้ แต่คุณเจนนี่คือสร้างเทศกาลเจนนี่ของตัวเองเลย
ใช่ครับ อันนี้ฉลาดมากนะ เป็น event marketing แบบเฉพาะตัวเลย คือแทนที่จะรอจังหวะของแพลตฟอร์ม ก็สร้างอีเวนต์ของตัวเองขึ้นมา มันสร้างความรู้สึกเร่งด่วนหรือ urgency ให้คนดูว่าแบบ เฮ้ย นี่ช่วงพิเศษนะดีลพิเศษต้องซื้อ แล้วก็มีความ exclusivity ด้วยว่านี่คือเทศกาลของเจนนี่เท่านั้น หาที่อื่นไม่ได้
แล้วเหมือนเขาดึงคนดูเข้ามามีส่วนร่วมกับเทศกาลนี้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีให้คนดูโหวตด้วยว่าอยากให้แบรนด์ไหนขึ้นไลฟ์ต่ออะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ นั่นคือข้อ 9 การให้ผู้ชมมีส่วนร่วมตัดสินใจ มันไม่ใช่แค่สนุกสนุกนะครับ แต่มันคือการสร้าง interaction จริง ๆ ทำให้คนดูรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งมาก ๆ เหมือน co-creation เลยก็ว่าได้ พอเขารู้สึกว่าเสียงเขามีความหมาย มีผลต่อไลฟ์เนี่ย เขาก็จะยิ่งผูกพันอยากอยู่ดูต่อ แล้วคุณเจนนี่ก็เอาเสียงตรงนี้แหละ ไปต่อรองกับแบรนด์ได้อีก ว่าเนี่ยคนดูเรียกร้องอยากได้ดีลดี ๆ ให้หน่อยอะไรแบบนี้ครับ
โห เป็นการดึงคนดูเข้ามาสุดๆ เลยนะคะ แล้วนอกจากการดึงคนดูเดิมแล้ว การหาคนดูใหม่ๆ หรือการทำให้ไลฟ์ปังตั้งแต่แรกๆล่ะคะ เขาทำยังไง เห็นว่าใช้คนดังมาช่วยดึงช่วงแรก ๆ ด้วย
ครับผม อันนี้คือกลยุทธ์ข้อ 3 กับข้อ 6 เลยครับ ทำงานคู่กันดีมาก ข้อ 3 คือ วางลำดับให้แบรนด์ดัง ๆ หรือคนดังขึ้นก่อน อันนี้คือใช้สิ่งที่เรียกว่า borrowed equity ครับ
Borrow equity
ครับ คือการเหมือนยืมพลังยืมชื่อเสียงของแบรนด์ หรือคนดังที่มีฐานแฟนคลับเยอะ ๆ อยู่แล้ว มาช่วยดึงคนดูกลุ่มใหญ่เข้ามาในช่วงแรก อย่างที่คุณเจนนี่เขายกตัวอย่าง LYO ของคุณหนุ่มกรรชัยอะครับ พอ LYO ขึ้นคนดูก็เข้ามาเยอะ แบรนด์เล็ก ๆ ที่ตามมาก็ได้อานิสงส์ได้ awareness ไปด้วย
โห เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการดึงคนดังมาช่วงต้นๆ เนี่ย มันส่งผลกับระบบของ TikTok เองด้วยไหมคะ
Engagement ช่วงต้นไลฟ์ให้ดีที่สุด คือคุณเจนนี่เขาเข้าใจอัลกอริทึม TikTok ดี ว่าถ้าช่วงเปิดไลฟ์เนี่ย คนดูเยอะ คอมเมนต์เยอะ แชร์เยอะ ระบบมันจะมองว่าไลฟ์นี้น่าสนใจ แล้วมันก็จะช่วยเปิดการมองเห็น หรือเพิ่ม reach ไปให้คนอื่นที่กำลังเล่น TikTok อยู่ เห็นมากขึ้นโดยอัตโนมัติเลยครับ การใช้ดาราอินฟลูเอนเซอร์ดัง ๆ อย่างที่คุณเจนนี่เคยร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นคุณกาละแม คุณป๋อ คุณปูไปรยา หรือล่าสุดคุณกระแตอาร์สยามที่ทำยอดถล่มทลายเนี่ย มันคือการสร้างโมเมนตัมหรือแรงส่งให้ไลฟ์ตั้งแต่เริ่มเลยครับสำคัญมาก
สุดยอดเลยค่ะ คือใช้ทั้งพลังชื่อเสียงแล้วก็เข้าใจเทคนิคของแพลตฟอร์มด้วย ทีนี้พอคนดูเยอะแล้วเนี่ย การจะดึงให้เขาอยู่ดูนานๆ ไลฟ์ยาวๆ มันก็ยากนะคะ คุณเจนนี่มีวิธีจัดการยังไงคะ
มี 2 ข้อที่เกี่ยวข้องกันครับ คือข้อ 4 ไม่เอาสินค้าประเภทเดียวกันขึ้นติดๆกัน แล้วก็ข้อ 10 คือไม่ไลฟ์คนเดียว
อ๋อ การสลับประเภทสินค้า อันนี้พอเข้าใจได้ค่ะ เพื่อไม่ให้คนดูเบื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ คือการเบื่อเลย สมมติขายสบู่ 5 แบรนด์ติดกัน คนที่ไม่สนใจสบู่อาจจะหนีไปก่อน หรือคนที่สนใจก็อาจจะเริ่มล้าแล้ว การสลับไปขายอย่างอื่นบ้าง เสื้อผ้า อาหาร เครื่องสำอาง มันช่วยให้ไลฟ์ดูสดใหม่ตลอดเวลา แล้วก็มันเปิดโอกาสให้เข้าถึงความต้องการที่หลากหลายของคนดูในไลฟ์ด้วยครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันเชื่อมกับข้อ 10 ด้วยนะ
เชื่อมยังไงเหรอคะ
ข้อ 10 คือการให้เจ้าของแบรนด์หรือบางทีก็มีผู้เชี่ยวชาญของแบรนด์นั้นๆ ขึ้นมาพูดด้วย การทำแบบนี้มันช่วยสลับฉากลดความจำเจที่คุณเจนนี่พูดคนเดียว แล้วที่สำคัญเลยนะ มันเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือ credibility ให้ข้อมูลสินค้าแบบมาก ๆ เลยครับ
อ๋อ เพราะเจ้าของเขาไม่ยืนยันเองเลย
ใช่ครับ ไม่มีใครรู้เรื่องสินค้าดีเท่าเจ้าของแล้ว พอมีเจ้าของแบรนด์มาให้ข้อมูลเชิงลึก บวกกับความสนุกความ entertain ของคุณเจนนี่เข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้คนเชื่อมั่น แล้วก็อยากซื้อมากขึ้นครับ
ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ ทั้งจัดการเนื้อหาจัดการคน แล้วเรื่องหลังบ้านล่ะคะ พวกออเดอร์เยอะ ๆ เนี่ย มันมีความเสี่ยงเรื่องคนกดยกเลิก โดยเฉพาะเก็บเงินปลายทางหรือ COD อันนี้เขามีวิธีรับมือไหมคะ
มีครับ นั่นคือเคล็ดลับข้อ 7 เลย การจัดการความเสี่ยงตรงนี้ด้วยการปักตะกร้าไว้นานขึ้นหน่อย คือคุณเจนนี่เขาเข้าใจเลยว่า ยอดกดซื้อมันไม่ใช่ยอดขายจริงเสมอไป อาจจะมีคนเปลี่ยนใจ กดเล่น ๆ อะไรก็ว่าไป ถ้าเราเอาสินค้าออกจากตะกร้าเร็วไปเนี่ย อาจจะเสียโอกาสขายไปเลย หรือยอดสุทธิอาจจะไม่เป็นไปตามที่คิด
อ๋อ หมายถึงว่าถึงจะเปลี่ยนไปขายสินค้าตัวต่อไปแล้วตะกร้าของตัวก่อนหน้าก็ยังอยู่ให้คนตามมากดซื้อได้
ประมาณนั้นครับ หรือบางทีอาจจะวนกลับมาปักตะกร้าเดิมอีกรอบก็ได้ ถ้าจังหวะมันได้ มันเป็นการบริหารความคาดหวัง แล้วก็ลดผลกระทบจาก cancellation rate หรืออัตราการยกเลิก ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก ๆ ของ e-commerce โดยเฉพาะบ้านเราที่ COD ยังเยอะอยู่ การคงตะกร้าไว้นานขึ้น ก็คือเพิ่มโอกาสให้ปิดการขายได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ละเอียดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วพอไลฟ์จบแล้วนี่คือจบเลยไหมคะ หรือว่ายังเอาไปทำอะไรต่อได้อีก
ยังไม่จบครับ อันนี้เป็นอีกข้อดีเลย มาจากข้อ 8 คือการนำคอนเทนต์จากไลฟ์ไปต่อยอดได้อีก แบรนด์ที่มาเข้าร่วมไลฟ์เนี่ย เขาสามารถเอาคลิปช่วงที่สินค้าตัวเองขึ้นไลฟ์ไปตัดต่อทำเป็นคลิปสั้นๆ เป็นคอนเทนต์ของตัวเองได้เลยครับ
อ้าว เหมือนได้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยสิคะ ได้ทั้งยอดขายตอนไลฟ์แล้วก็ได้คอนเทนต์ไปใช้ต่อ
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนจากแค่ one off event หรือกิจกรรมขายครั้งเดียว ให้กลายเป็น marketing asset หรือสินทรัพย์ทางการตลาดที่แบรนด์เอาไปใช้ต่อได้เรื่อยๆ อย่างน้อยๆ ก็เป็นเครดิตว่า เออ แบรนด์นี้เคยขึ้นไลฟ์เจนนี่นะ ได้ awareness จากแฟนคลับคุณเจนนี่ไป แล้วก็อาจจะกระตุ้นให้คนกลับมาซื้อซ้ำได้อีกในอนาคตด้วยครับ คุ้มค่ามากๆสำหรับแบรนด์เลย
ฟังดูแล้วแบบกลยุทธ์เขาครอบคลุมมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่หน้าบ้านกลางบ้านยันหลังบ้านเลย แต่ มีอีกปัจจัยหนึ่งที่ในบทความเขาก็พูดถึงนะคะ ซึ่งดิฉันว่าสำคัญมากเหมือนกันคือเรื่องราคาค่ะ เห็นว่าสินค้าหลายชิ้นในไลฟ์นี่คือ ราคาถูกกว่าปกติเยอะเลย อันนี้น่าจะมีส่วนมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่ทำให้คน CF กันถล่มทลายขนาดนี้
โอ้ แน่นอนครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าราคาเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นการตัดสินใจซื้อที่ทรงพลังเสมอ โดยเฉพาะในบรรยากาศไลฟ์สดที่มันเหมือนเป็นเทศกาลลดราคาอยู่แล้ว การมีดีลพิเศษ ราคาที่แบบโห ดึงดูดใจมากๆเนี่ย มันคือแม่เหล็กสำคัญเลยครับ ที่ทำให้คนตัดสินใจกดซื้อเร็ว มันเป็นส่วนสำคัญมากๆ ที่ผลักดันยอดขายให้สูงขนาดนั้นได้ครับ การผสมผสานกลยุทธ์ที่ว่ามาทั้งหมด กับราคาที่มันว้าวเนี่ย มันเลยเป็นสูตรสำเร็จที่ work มากๆครับ
ถ้าให้สรุปแก่นหลักๆ จาก 10 ข้อนี้เลย มันคืออะไรบ้างคะ ดูเหมือนจะมีหลายอย่างผสมกันมากๆเลย
ครับผมมองว่ามันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของน่าจะสัก 4-5 เรื่องหลักๆนะครับ 1 คือความเข้าใจตัวแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็พฤติกรรมคนดูบนนั้นมากๆ เรื่องความเรียลการมีส่วนร่วม 2 คือการวางแผนกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก การสร้างอีเวนต์เอง การยืมพลังคนดัง การจัดลำดับสินค้า 3 คือการบริหารจัดการการปฏิบัติงานที่รอบคอบ การเคารพกฎ การจัดการความเสี่ยงเรื่อง COD การต่อยอดคอนเทนต์ และ 4 คือพลังของการร่วมมือครับ การดึงคนดังมาช่วย การให้เจ้าของแบรนด์มาพูดเอง ทั้งหมดนี้ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยเรื่องราคาพิเศษที่มันดึงดูดใจสุดๆ ครับ
เป็นส่วนผสมที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากกลยุทธ์เป๊ะๆพวกนี้แล้วเนี่ย ปัจจัยเรื่องชื่อเสียงส่วนตัวของคุณเจนนี่เองที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันส่งผลมากน้อยแค่ไหนคะกับความสำเร็จระดับนี้ คือถ้าเป็นคนอื่นที่อาจจะยังไม่ได้มีชื่อเสียงเท่านี้ เอาเทคนิคเดียวกันเป๊ะๆไปใช้ ผลมันจะเหมือนกันไหม อันนี้น่าคิดเหมือนกันนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และสำคัญมากด้วย และมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังลองคิดต่อดูแล้วครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ประกอบการ หรือคนที่กำลังหาทางสร้างรายได้อยู่ คือเราจะเอาบทเรียนจากเคสนี้ไปปรับใช้กับตัวเองยังไงได้บ้าง ในบริบทของเรา ในทรัพยากรที่เรามีในเป้าหมายของเราเอง อาจจะไม่ต้องตั้งเป้าถึง100 ล้านก็ได้ครับ แต่การเข้าใจหลักการพื้นฐาน อย่างการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า การเข้าใจแพลตฟอร์ม การสร้างโอกาสทางการตลาด หรือการหาพันธมิตรมาช่วยเนี่ย ผมเชื่อว่าหลักการพวกนี้มันเป็นแนวทางให้เราสร้างความสำเร็จในแบบของเราเองได้แน่นอนครับ การเรียนรู้แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้นี่แหละครับ คือก้าวที่สำคัญที่สุด Money Skills.